ทำไมกูจมน้ำบอกกูน้ำเรือ
เออประสบการณ์เจอ RUOK ตัวจริง โอ้ my god แล้วมึงสิอมไม่หยังวะ
แม่อายุโอเคบ่ไหวเราเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าครับ
ไปเป็นซ้อย
อยากจัง
RUOK ไหม
อยากจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรากูไปซ้อยกัน ก็มาไอสัตว์มาฆ่ากูมาฆ่ากูเหี้ย
เฮ้ยยูว่า ไปยิงไปกินอย่างแยกนะ
มาซ้อยกันแม่ เออว่าสุกกูนะ
First blood.
เอาเหี้ยกูตายเลย อะ อะอ่า เด้อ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  กูดังบ่ไหว
Time to get some pizza and regroup.
ดังดังดังอายุโอเคถ้าได้เอาจริงมา
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ไปตรงนั้น
เฮ้ย กูเที่ยวจริงแต่ว่ากูอยากเห็นอายุเที่ยวจริงนะ พี่อายุโอเคครับเอาให้ดูหน่อยครับเป็น
ไปตรงนั้น
ขวัญตาครับ
ของอยู่นี่
เอออายุโอเคเอาจริงไงเบิ่งนะครับไอ อยากเห็นควันตาเด็กหน่อย แบบถือเป็นควันแบบโอ้ย
เออ เอาเห็นหน่อย
My god my god my god my god ไม่กูนึกอย่างแปลกๆเลยไอ้สัตว์
First blood.
ไอ้เหี้ยหัวแตก สมองกูแม่งคิดอย่างพีเล่นแปลกๆแม่งกูเล่นรู้สึกหัวออกมากูว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ว
เอ้ยมันตัวเดียวมันตัวเดียวรู้มันมันกูกูยิงมันเจ็บแล้ว
นุ่มอันมันนุ่มอันมันนุ่มอันรู้ทเวลมัน นี่เดี๋ยวมึงเจออายุโอเคกู
Double kill.
เป็นไดอายุดัง
เจอกูแอคเด็กไอ้เหี้ย
อ้าวมันแอกกันใส่อันเลี้ยงแด
เอานี่เด็กเบิ่ง
ของอยู่นี่ของอยู่นี่
กดขอมอง ขีดสามจุดนั่นน่ะแล้วก็กดอันกดมองอันสวัสดีไอ้ยมึงเห็นมองหาผู้บอลแล้วมึงก็กดมองผู้
ของอยู่นี่
แต่มึงมึงก็กดตรงนี้
ขอบคุณนะ
โอ้ my god ที่จริงกูติดท็อปซ่องเงาอ่ะแต่กูบ่อยากแอกย้อนกูเก่งโพด
ของอยู่นี่
โอ้ยกูก็มีกูก็ติดที่กันกูติดวีกูหัว
บ่มึงติดท็อปที่เท่าไหร่
เก้า
โอ้ยสลัดเอ้ยแม่งกูบ่กล้าจริงเลยกูติดท็อปที่สามสิบเก้า
เขายากมาอ่านกูมันนี่กูก็ เดี๋ยวละกู
เอ้ย
อย่าเพิ่มพอ
ชิบหายแล้วไง ไอ้เหี้ยแม่งบังกู ไอ้เหี้ย
First blood.
เจ๊แมันมันนมมาเอากูตัวนึง
มึงเบิ้งสิ่งนี้ไอ้เหี้ย
ชิงชิงตัวบันไดหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เบิ้งอายุโอเคดิเชลเก็บเก็บสามตัว
อาร์ ยู เคจะเอาจริงเหรอ
ด้วย
Double kill.
รอดูได้เลย อาร์ ยู เค จะเอาจริง
ทำไมพี่ไม่ซ้ำออกก่อนล่ะพี่เอ้ย
โอ้ทาตัวโคตรเท่อะขนาดเป็น อาร์ ยู เค เนี่ย วันนี้เราก็อยู่กับ อาร์ ยู เค ตัวจริงเสียงเกมครับ อืมหืมเนี่ยครับ ดูเนี่ยครับ Oh my god Oh my god เบิ้งสเต็ปเบิ้งสเต็ปดังเฮาเบิ้งสเต็ปโอ้ยเหี้ย
Double kill.
เรียบร้อย อาร์ยู เค กู
อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคเทคโนโลยี แต่ว่ากูอึนกูมึนกูเมาเลเวล
เฮ้ยมัน มันอาจเป็น มันอาจเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคเอาไหมเอาไหม
Some pizza and regroup.
เพื่อ คนเราย่อมมีผิดพลาดกันได้เราต้องให้เขาแก้ตัวบ้างนะใช่
ใช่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 กันเลย
แต่ถ้าเกมนี้ แก้ตัวแก้ไขไม่ได้ ก็เด้ง
ของอยู่นี่ของอยู่นี่
เฮ้ยมึงเสียงไหนวะมึงเสียงอายุแค่ไหนเนี่ยวะ
โอ้ยดูอายุเคค่าหนึ่งผมค่าสามอ่ะพี่ดู
มึงผ่านมาเป็นล้านมึง มึงที่บอกว่ามึงบ่เด้งเอง
โอเคงั้น
โมเรมีโอ ย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
First blood.
เฮ้ยมันเที่ยว กูอยู่
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งละวิ่งละกูไม่อยู่แล้ววิ่งละ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งมั่วระบาดดิไอ้เหี้ย
เชียร์อายุเคขึ้นหลังคาของผมเลยคุณ ไอ้เหี้ยเน็ตอายุเคพอดี
ไอ้โอเคลืมเติมเน็ตไอ้เหี้ย
จริงชิงคำไอ้ก้อนเน็ตอายุโอเคพอดีชิง
ไอ้โอเคลืมเติมเน็ตไอ้เหี้ยไอ้โอเคลืมเติมเน็ต
อายุโอเคสงสัยอาจจะเติมได้เกินหลายว่ะไอ้เหี้ยเบิ้งเน็ตอายุโอเคจริง
ไอ้เหี้ย นุ่มตีแล้วมึงคนเดียวแล้วมึงบ่ทอยเหี้ยหยังมูเลยมึงเอาไหม
Double kill.
โอ้ มึงบอกอายุก็จะเป็นเด็กจริง
Time to get some pizza and regroup. ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
หมออาจผิดพลาดทางเทคนิคก็ได้
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
เชี่ยโคตรเท่
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
สวัสดีครับ พี่อายุเองนะครับ
เฮ้ยพี่อายุคิดจริงเหรอครับเนี่ย เสียงโคตรขาวเลยครับ
ถอยก้อนถอยก้อนถอยก้อนอายุที่บอก
โอ้ my god พี่อายุโอเคตัวจริงไหมครับเนี่ยทำไมเสียงขาวจังเลยครับ
สวัสดีครับน้ำน้ำน้องเดือนยังครับ
โอ้โห ผมได้ยินเสียงพี่นิดน้ำผมไหลเลยอะ น้ำเยี่ยวนะเนี่ย
First blood.
เอามาคุยเลย
โอ้ my god ชื่ออายุเคตัวเก
โอ้ พี่นะครับน้องปอม คุณดูน้องหวย อะไรเนี่ย
Double kill.
อะไรเนี่ย โอ้อายุพี่ตัวจริงไงเหี้ยอายุพี่โอ้ my god
Double kill.
แอลลากเลยว่ะเหี้ยเอ้ย
ครับ
เขาต้องบอกอายุที่เอาจริงให้ได้
เสียงดังไม่ได้แล้ว
เฮ้ยกูได้ฉายาไหม นี่เบิ้งฉายากู
ใช่ได้ยัง
คนเหล็ก
โคตรเล็กนี่จังได๋อะ
เอ้าขากูมีเหล็กเด้
<laughs> อีหลีดิวะ
เออแมนแมนแมนมึงเสือกู
แป๊บเดียว
แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะพี่ขอตรวจฉายาก่อน ผมแล้วก็เอา
อันไหนวะ
คนเหล็ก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 นี่
มันอยู่กับอันใดวะอันที่มันเป็นรูปหน้าจังได โอ้ my god โอ้ my god
ทิ้งไปเบื้องหน้าโปรไฟล์กู คนเหล็กราชายิงหัว
ไหนอะออกมา
นากลัวนาเป็นขาม พี่อายุโอเคครับพี่มีชุดแบ็คก็อตไหมครับผมผมรอชุดแบ็คก็อตเข้ามาอยู่นี่พี่ พี่มีไหมครับ
Oh my god บัส
อ้าว
ไอ้เหี้ยไอโอเคออกชิบหายแล้วเขาแพ้แท้
หาไม่ได้แคป พี่ครับ ขอแคปหน้าโปรไฟล์ก่อนนะพี่ เผื่อพี่ตัวปลอมแป๊บหนึ่งขอขอขอท่าเต้นโหดๆหน่อยพี่ขอโหดๆหน่อยนะพี่ ได้มา อย่างน้อยไอ้คือโอเคเขาก็รับเพื่อนเรา
My god are you okay?
มันลบเพื่อนเขาเราไป